สวัสดีครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬากลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 5 นักเตะที่เตรียมแจ้งเกิดในตำแหน่งแบ็กซ้ายทีมชาติไทย แทนที่อุ้มธีราทรบุญมาทันที่ขอถอนตัวออกไปใน 3 เกมที่เหลือของศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ประเทศ UAE เริ่มกันที่เจ้าพีศศลักษณ์ ไหประโคนดาวเตะวัย 25 ปี จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวเต็งอันดับหนึ่งที่หลายคนมองว่ามีคุณสมบัติเพียบพร้อมมากที่สุดในบรรดาผู้ท้าชิงทั้งหมด ทั้งประสบการณ์ในนามทีมชาติไทย และเกมสโมสรระดับเอเชีย โดยเจ้าพีถือเป็นแบ็กซ้ายจอมบุกที่มีทั้งทักษะและความเร็ว ซีซั่นที่ผ่านมาลงสนามให้กับต้นสังกัดไปทั้งหมด 26 นัดทำไป 5 แอสซิสต์ ในนามทีมชาติเจ้าพีมีชื่อติดทีมชาติไทย U23 ปีอย่างต่อเนื่อง และสามารถพาทีมป้องกันแชมป์ซีเกมที่มาเลเซียได้สำเร็จ ส่วนผลงานในทีมชุดใหญ่ แบ็กซ้ายซอกกราวรายนี้มีชื่อติดทีมตั้งแต่ปี 2018 และทำผลงานได้ดีทุกครั้งที่ลงสนาม รวมถึงยังเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยในเกมที่เฉือนชนะ UAE 2-1 ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบแรกที่บ้านเราอีกด้วย รายต่อไปคือเอเนสโต ภูมิภา แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสเปนวัย 31 ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับสมุทรปราการซิตี้ในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยลงสนามไปทั้งหมด 30 นัด ทำไปถึง 5 แอสซิสต์ ช่วยทีมจบอันดับที่ 6 ในศึกไทยลีก ก่อนที่จะถูก BG ประทุมยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกทีมล่าสุดดึงมาร่วมทีม และมีโอกาสลุ้นลงสนามให้กับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก หลังจากที่เจ้าตัวย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยเมื่อ 7 ปีที่แล้ว อีกหนึ่งนักเตะที่น่าสนใจคือสถาพรแดงสี แบ็กซ้ายวัย 33 ปีจากสโมสรหนองบัวพิชยะ เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีสม่ำเสมอจนหลายคนชื่นชม ทำผลงานกับอดีตต้นสังกัดตราด FC ได้ดี ลงสนามไป 28 นัดทำไป 1 แอสซิสต์จนถูกหนองบัวพิชยะทีมน้องใหม่ไทยลีกดึงมาร่วมทีมเพื่อสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้า ด้วยจุดเด่นที่เล่นเกมรับได้อย่างโดดเด่นและยังเล่นได้หลายตำแหน่งจึงจัดว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ทำให้เจ้าตัวมีชื่อติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกและเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตาว่าจะมีโอกาสลงสนามให้กับทีมชาติไทยในศึกคัดบอลโลกครั้งนี้
รับเจ้าถิ่นอ้าวแต่ว่ายังเคลียร์ไม่ออกเป็นโอกาสของตราดลูกนี้ตบไปโอ้โหแซมมวน แม่ออกมาตะครุบไว้ทันครับถ้าเปิดเข้ากลางได้ มีตัวชาร์จอยู่แล้วนะครับผู้เล่นของตราดครับ
ข้ามมาดูกันที่นักเตะดาวรุ่งกันบ้างครับ เจ้านายฉัตรมงคลเรืองฐณโรจน์ดาวรุ่งวัย 19 ปีจากรั้วฉลามชลชลบุรี FC นักเตะที่เป็นผลผลิตจากรั้วฉลามชลอะคาเดมี่แม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นดาวรุ่งแต่เรื่องการรับความกดดันไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเจ้าตัวผ่านแรงกดดันจากการแบกอายุลงเล่นมาโดยตลอดสามารถโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเกินวัยจนได้ลงสนามในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกด้วยวัยเพียง 18 ปีในเกมอุ่นเครื่องกับไทยลีกออลสตาร์ที่สำคัญในซีซั่นที่ผ่านมายังเป็นกำลังหลักช่วยให้ฉลามชลคว้ารองแชมป์ฟุตบอลช้าง FA คัพอีกด้วย จุดเด่นของแข้งรายนี้ก็คือสามารถเล่นได้ทั้งสองเท้าและเติมเกมริมเส้นได้อย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่เข้าใจแท็กติกโค้ชเป็นอย่างดีน่าจับตาว่าจะเบียดรุ่นพี่ลงไปวาดลวดลายในสนามได้หรือไม่
ใกล้ๆกฤษดาเปิดโค้งเข้าในเลยชาร์จลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ดูสิครับที่ของหรือเปล่าเรียบร้อยครับแบบนี้1-0ชลบุรีขึ้นนำครับโดยฉัตรมงคล เรืองฐณโรจน์ครับ
ปิดท้ายกันที่เจ้าแม็กจตุรพัช สัทธรรมดาวรุ่งวัย 21 ปีจากสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องกับต้นสังกัดจนมีชื่อติดทีมชาติในยุคของอากิระ นิชิโนะไล่ตั้งแต่ชุดซีเกม 2019 ตามมาด้วยทีมชาติไทย U23 ปีชิงแชมป์เอเชียปี 2020 และล่าสุดในการเตรียมทีมลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้เจ้าแม็กก็มีชื่อมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกอีกด้วยในส่วนของสีเสื้อสโมสรสิงห์เจ้าท่าเจ้าแม็กพิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จจนได้รับโอกาสจากต้นสังกัดลงสนามไปทั้งหมด 9 นัดและทำไป 1 ประตู จุดเด่นของเจ้าแม็กคือลูกบู๊ดุดันเติมเกมได้ไม่มีหมดเรียกได้ว่าถอดแบบอุ้มธีราทรนักเตะในดวงใจของเจ้าตัวมาเลย
กับสรวัตรขนานเส้นมา มีเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเอาครับ อุ้ยแล้วเป็นจตุรพัฒน์นี่ขยับมาช่วยทางขวาครับเฮเบอร์ตี้ลากเข้ากรอบแค่โทษแล้วกดลูกนี้ข้ามคานครับ
และนี่ก็เป็น 5 นักเตะที่พร้อมแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงแบ็กซ้ายทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียครั้งนี้ ต้องมาทายใจอากิระ นิชิโนะกันว่าจะเลือกใครเป็นขุนพลคู่ใจลงสนามในครั้งนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเราครับ